ไม่
กุ้ง
อันนี้เล่นได้ฟรีดีกว่า50,000มีคนจะตั้งให้อยู่แล้วมาได้ก่อน
ใครอ่ะพี่
ไอเสือกุ้ง
ไม่มีหรือเปล่า
กุ้งกุ้งออกกุ้ง เสือกุ้งกุ้งตายเนี่ยกุ้งมา
ไก่ไก่มา
อุ้ยสูงแน่นอนอันนี้ อุ้ยเสือ
ปูปูอีกดอก
ปูอีกดอก
โอ้
ปูอีกดอก
จอห้าแต้มไอ้เหี้ย
เหี้ย
จอบได้50,000จอบได้50,000
ใช่หรอ
ไอ้หรอมึงได้50,000เลยเหรอ
เจ็ดเป็ด
สัตว์
ไม่เดี๋ยวก่อนกดตังค์ไงเพื่อนกดตังค์ยังไง
กดตังค์ข้างนอก
ข้างนอกพี่
เออ
ข้างนอกเหรอหน้าบ่อน
เทียมเลยหน้าแลนเลย
โอ้โหเหี้ย
ยิบได้สามต่อพี่จอน
เต้า ลงไม่ทัน
ฟังไม่ทัน
จะลงก็ดี
เออรีบลงไปไหนเนี่ยรีบลงไปไหนเนี่ย
กุ้งกุ้งนี่
เฮ้ย
ไก่ไอ้สัตว์
ไก่สามดอก
ไก่สาม
ไม่แล้วไก่ไม่ไก่นี่ลงได้สูงสุดเท่าไหร่50,000ลงได้ปะ
โอ้ยสัตว์
มันลงได้สูงสุดเท่าไหร่
5,000พี่
5,000เหรอ
ไม่ใช่ละวันนั้นไม่ใช่ละ
ไม่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะลงไก่อยู่แล้ว
ตอนนี้ที่นี่
ปลาสามดอกพี่จอนเชื่อผมปะ
ไปต่ำไปต่ำไปต่
โตโกงวะเนี่ยพี่ทำไมโตสตาร์ลิกเวทกูเหมือนโตเอ็ดวินเลยอ่ะ
ไก่
เฮ้ยลงไม่ทัน
ไปไหนเขารีบลงไปไหนวะไอ้เหี้ย
ลงดิเหี้ยมือมึงไวเนอะ
ถ้ารู้แล้วกูตบหัว
มึงไม่คิดเลยอ่ะมึงลงไม่คิดกันเลยอ่ะ
ต่ำต่ำ
ลงไม่ทันป้า
นะต่ำกินเต็มต่ำอีกตาเท่านี้
เหี้ยลงไม่ทัน
มีด้วย
ไปลูกต่อไปงัดกันเลยนะ
กดยืนยัน
พี่งัดตั้งแต่เที่ยงแล้ว
พร้อมกันเนี่ย
ทันรอคนอื่นบ้างดิชีวิตอะมึงจะรีบไปไหน
ไอ้เหี้ยยัง
ไอ้เหี้ย
เท่านี้ต่ำต่ำอีกตาหนึ่งต่ำต่ำต่ำอีกตา
ว่าโต๊ะกูดูสปอนเซอร์ก็รู้แล้วโกงเนี่ย
ไม่แต่ชื่อนี้เขาโกงบ่อยนะ
เอายังพี่เอายังเอายัง
ไม่แล้วต่ำลงไงอ่ะลงต่ำตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยใครลงแล้วอ่ะลง
คนลงแล้ว
ไม่ต่ำลงไงอ่ะต่ำลงไงอ่ะ
ขวาล่างพี่มันจะให้เลือก
ไม่มีว่ะ
โอ้โหเหี้ยดอกแรกใจเย็นใจเย็นเหลือ2 เม็ด
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหไม่มีต่ำแล้วพี่
สูงไอ้เหี้ยปัทลุแล้วไอ้โอ้ยเหี้ย
ทะลุเพดานว่ะ
แล้วไหนแล้วเราเลือกลงต่ำสูงยังไงอ่ะป๋า
เริ่ม
ขวาล่างไง
เริ่มเจ็บละ
จอนเสือปะ
ไม่แล้วเราเริ่มตรงกลางได้อะไรอ่ะ ลงแบบว่าลง
ถ้าเลือกสามอย่างได้5ต่อพี่
ลง
ได้10ต่อ
อ่ะพี่แทงสูงต่ำผมแทงแบบว่าจิ้มเอาตรงไก่เอานะเว้ยพี่
แทงขวาล่างไม่ใช่เหรอแทงสูงต่ำนะมึงเห็นไหมนะ
ขวาล่าง
ไม่ต้องไปกดลูกสัตว์แทงสูงต่ำอ่ะ
ไม่แต่แทงลูก
ไม่แล้วกดลูกสัตว์นี่กดลูกสัตว์นี่ได้อะไรอ่ะ
ก็ถ้าสัตว์ออกก็ได้ตังค์ไงพี่
เสืออีกตัวพี่จอนเสืออีกตัว
อุ้ยเหี้ยกูเสือกเป็น
ไม่ทำไมจะรีบไปไหนอ่ะพี่ยังไม่ได้ลงเลยนะสองตาแล้วเนี่ย
ลงไงให้ทันวะ
ลงไม่ทันเนี่ยพี่จะรีบไปไหน
ต้องนัดกันลง
ไม่แล้วต่ำอ่ะต่ำกดตรงไหนอ่ะ
ผมลง
ขวาล่างพี่
ขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
ผมลงผมติ๊ก
กำลังรอรอบพี่
ผมมันนานผม
เอายังโอ้ลงแล้วด้วย
ยังแล้วนึงพี่
ลงแล้วน้อง
มาพี่ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ออกมาลงได้5,000ถูกปะ
ใช่พี่
ใช่ตอนนี้5,000
ไม่5,000คือลงได้ที่เดียวถูกปะ
โดนแล้วไอ้เหี้ย
ที่เดียวถูกปะ
ตอนนี้ปูออกบ่อยในเหี้ย
เสือไก่โอ้
เยอะผมขาดตัวถึงได้30,000เอง
ตัวนี้ออกบ่อยนักนะไอ้เหี้ยปูเนี่ย
กูเหี้ยกูรู้ว่าทำไมคนเยอะ แม่เต็มโต๊ะเลยสัก
โอ้ไปดีกว่า
เฮียเริ่มเสียว่ะเฮียเริ่มเสียแล้ว
ไม่มีแล้วฮะ
หยอกหยอก
พรุ่งนี้อนาคตไม่มีแล้วจริงๆอ่ะ
แล้วเงินในภูมันคืออะไรวะมันจะแตกตอนไหนวะเงินในภูเนี่ย
แล้วถ้าปูปลา
ไอพี่มีตู้กดตังค์ใกล้ๆป่ะพี่
มันจะแตกว่ามันออก3ตัวแล้วมั้ง
พี่ตู้กดตังค์ตรงไหนแก้สุดแลนตอนแลนนอกแลน
โอ้โห
ตู้สามดอก
วะ
มันไม่มีโต๊ะ50,000หรอวะ
มีครับโต๊ะอยู่ซ้ายมือ
ฮะตรงไหน
หรอ
มีโต๊ะถึง100,000อ่ะ
ตรงไหนครับ
นี่ฝั่งนี้ปะ
บอกให้แตกทีนะ
กู
แตกทีกูบอกให้
ตัวนี้ได้อ่ะ
กดตังค์ตรงไหนอ่ะพี่กดตังค์ตรงไหน
20,000 แสนเฮ้ย
หน้าแลนหน้าแลน
ตู้เฮียนี่
สูงสุด100,000
ว่าดูทรงแล้วได้สูงต่ำกันอย่างเดียวอะต่อไอ้เหี้ย
เล่นสูงต่ำพอแล้วไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
กูแทงลองแทงดิผมไม่ทัน
แทงไม่ทัน
ใครแทงไปวะน่ะไวจัด
นี่ต่ำมาแล้วหนึ่ง
สูงแล้วเนี่ยกูสูง
ยังต่ำอยู่ยังต่ำอยู่
สูงนี่ไงกูบอกให้เคาะสูง
เมื่อกี้กูแทง100,000เพื่อน
โตกันเฉยงง
ใช่เหรอแทงอะไรไป
ไก่
ได้100,000เหรอ
ได้100,000
เฮียปั๊มเงินสบายเลยนี่
เชี่ย
จะใช้คำว่าปั๊มเลยใช้คำว่าดวงถ้าดวงดีหน่อย
ก็ตัวนี้เล่นสูงต่ำก็พอแล้วมั้งกูอ่ะเอาแล้วกุ้งเสือ
เล่นกุ้งกูเล่นกุ้งกูเล่นกุ้งขอกุ้งหน่อยจ้า
กูสายไก่อ่ะ
เปล่าอ่ะน้ำเต้าต้องมีอันเนี้ย
ใครลูกเสือ
น้ำเต้าน้ำเต้า
อุ้ย
เสือสองตัว
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เว้ย
ต้องกดตังค์ว่ะไอ้เหี้ยตังค์หมดสัตว์
ตอนเชื่อผมว่าตอนเนี้ยเต้ากุ้งปู
เหี้ยต้องไปกดตังค์ว่ะ
จริงๆกูบวกแค่นี้กูก็พอแล้วได้บอกมั้ง
กดตังค์ให้ต้องไปทางเอาไปทางไหนวะ
แลนส้มเอ้ยแลนชมพูพี่กดได้แค่แลนชมพูข้างในไม่มี
เสือกุ้ง
เขาไม่ทำแบบที่กดเงินไปในนี้วะการเป็น safe zone ป่าวะ
ไก่
เดี๋ยว safe zone ดีกว่า
ไม่ดีนะไม่ลง
ตัวนี้วัยรุ่นใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้เลยรุ่นตอนนี้เลย
คนน้อยหน่อยป่ะพี่ตัวนี้ คนเดียวป่ะ
กดอะไรอ่ะ
ตอนนี้รุ่นตั๋ว
กดยังอ่ะพนันกันยังอ่ะ
เฮ้ยยังไม่กดจะไปพี่แป๊บนึงนะ
เราเริ่มตามใหม่นี่
อันนี้ขั้นต่ำ100,000ใช่ป่ะพี่
วางยังอ่ะ
20,000ไม่ใช่เหรอ
ต่ำ20,000
โอ้ไอ้เหี้ยลงไม่ทันลงติ๊กอย่างหลายอย่างไม่ทันจริงๆเว้ยต้องลงแค่อย่างเดียว
เออพี่คือมันอยากคนเรามันก็อยากลงหลายๆอย่างอะรอหน่อยได้ไหมล่ะช่วยดากองช่วยดากองรอกันหน่อยดิ
หยุดเล่นก่อนครับหยุดเล่นก่อนครับหยุดเล่นก่อนครับแป๊บนึงครับ
หยุดเล่น
หยุดเล่นก่อนนะครับหยุดเล่นก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับรอบหน้านะครับ
หยุดเล่นก่อนหยุดเล่นก่อนหยุดเล่นก่อน
เมื่อกี้เงินล้านแล้ว
หยุดเล่นก่อนนะครับหยุดเล่นก่อนนะครับ
เมื่อกี้เงินล้านลอยมาแล้ว
หยุดเล่นก่อนนะครับ
โดดไป
รอผมประกาศนะแป๊บนึง
นี่ส่งเวลาร้าน
เฮียผมเสียว่ะ
เดี๋ยวผมเพิ่มเวลาให้เวลามันน้อยไปหน่อยฮัลโหลครับหยุดเล่น
เออถูกเวลามันน้อยจริงเวลาน้อยจัดอ่ะคนอยากเสียเงินล้านอ่ะแทงไม่ทันอ่ะ
พี่เชื่อผมต้องหัวเหตุอะโกง
ทำไมวะ
ตัวไหน
เอาเวลาล้านหน่อยดิ
ต้องแสนนะต้องหัวเหตุอะโกงมาก
ว่าแล้ว
หยุดเล่นก่อนนะครับหยุดเล่นก่อนนะครับ
ทำไมโต๊ะโกงเลยนะ
หยุดเล่นก่อนนะครับ
โกงลงชื่อเหรอ
ผีพนันหยุดก่อนนะครับ
โกง
ไอ้หนวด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 ไอ้หนวดหายวะ
เรื่องนี้พี่มาไปกดตังค์ก่อน
ไปเอาเงินไงหนวดก่อนพี่
ตัวนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่ละทางถ่ายไพ่แล้วเนาะ
อันนี้พี่ ตังอันนี้
เออรักษาไพ่แล้ว
หยุดเล่นก่อนนะหยุดเล่นก่อนนะหยุดเล่นก่อนนะครับ
ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่น ไปเล่นก่อนนะครับทุกคนโต๊ะ ไปถึงโต๊ะทุกเกมเลยเหรอหรือโต๊ะแค่น้ำปลาปลา
แล้วประตูข้างหน้ามันออกไม่ได้อ่ะพี่
ออกได้ออกได้ออกตรงกลางออกตรงกลางออกตรงกลาง
ตรงกลางอ่ะ
เล่นไม่ได้ไปครับ
ฮัลโหลมาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่นได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
พี่อยู่ไหนพี่
เล่นได้แล้วไอ้โย
เฮ้ยมาดิ
กดได้ยังกดได้ยังพี่เล่นได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
โตนี้เขาบอกว่าโกงไม่ใช่หรอ
รู้โกงไม่โกงอ่ะเอ้ยใจเย็นนะ
จะกดได้ยังอ่ะ
เสือไก่20,000ใครตามผมรวยแค่นั้นแหละเฮียลง20,000ได้100,000เลยพี่จอนถ้าถูกสองสเต็ป
ลงไก่ลงไก่
แต่ถ้าสมมติถ้าออกแค่อันเดียวอ่ะ
ลงไก่เล่นดิ
อยู่ที่การลงทุนพี่เสือ
บอกเลยให้กด20,000
โอ้
เฮ้ยเหลือเสือไอ้เหี้ยพี่คุณได้ไอ้เหี้ย
เฮียไอ้โจ
ไอ้เหี้ยคุณได้พี่ได้100,000
ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยได้120,000ไอ้สัสไอ้เหี้ยของจริง
โจตลกปะเนี่ยน้อง
ไม่ตลกไม่ตลกเลย
เฮียเวอร์จัดน้องไอ้โจ
โจไปน้อง
เฮียเวอร์ไปน้องน้องชายพี่
ต้องลงสเต็ปพี่ถ้าอยากเป็นรุ่นใหญ่ใจต้องลงสเต็ป
อะไร
กำไรแล้ว กุ้งเสือแล้วรอบนี้ผมใส่กุ้งปลาถ้ามาอีกก็อีก120,000อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮียกุ้ง
โอ้ยเฮีย
มาแล้ว200,000
ได้ไหมได้ไหมเวลาดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
มันมีอะไรบังข้างนอกอ่ะเมบี
ไหนพี่
ทางเข้าทางออกอ่ะ
เข้าเดินเดินเข้าเดินออก
ไม่รู้เหมือนกันนะผมงงเหมือนกัน
อันนี้นี่โต๊ะอะไรอ่ะโต๊ะเท่าไหร่
โต๊ะละแสนพี่จะล่าเอาปะล่ะไม้ละแสน
โต๊ะแสนอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยโต๊ะนี้ไงโต๊ะละแสนโอเห็ด888
วะเนี่ยเหรอ
เฮ้ย99
พี่ออกไก่ไก่มาดิ
ไก่ไก่
ไก่มาดิ
ไก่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 
ถือไก่อะไร
เหี้ยโอ้ยเหี้ยไอสัตว์แม่งไม่มีไก่เลยอันนี้สัตว์อยู่ในน้ำ
โต๊ะละแสนเลยเหรอวะ
สัตว์เอ้ย
แทงไงวะเพิ่งแทงได้ปะ
เวลาเยอะพี่
10 วิ10
เฮ้ยเวลารวมใครอ่ะ
ไปตีอยู่ไหนวะ
เอาไปทานแล้วหมดแล้วเนี่ย
อย่าเอาอย่าคลิปตอนนี้เพื่อนเดี๋ยวมันจะหายไปหมดเพื่อน
เออเป่าอะไรกูคืนเลย
โอ้ยเฮียแทนที่คือในแลนด์142
เอาเฮียกูแทงไปแสนหนึ่งบ้าปะ
ไก่มาว่ะกูว่าไก่มา
กูแทงพี่กูแทงไปแสนหนึ่ง
แทงอะไรพี่แทงอะไร
กุ้งปูน้ำเต้าเหี้ยไก่ออกปูนะกูจะแทงแค่ปูเว้ยโอ้ยเฮียแสนหนึ่งไปละ
ไปทีละแสนทีละแสน
ใครได้ไหมเนี่ย
ผมได้ไปรอบแรกอะพี่ตอนนี้เริ่มโดนคืนแล้วว่ะแต่ว่าผมได้รอบคูณ10อะ
อยากเล่นนะไปหาตังค์ก่อนได้ไหมอ่ะ
น้ำเต้าปะพี่เอาน้ำเต้าอะรอบเนี้ยก็น้ำเต้าอ่ะ
พอละ เปิดนี้เสร็จไปละ น่าจะหมดตัวเยอะว่ะ ไม่เอาดีกว่า
ตอนนี้รอกันดิรอกันดิ
น้ำเต้าดิ
ไก่มาแล้วไก่มา
น้ำเต้าดิวะโอ้โหสัตว์ไม่น่าออก
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ได้200,000เหี้ย
วิสัตว์เหี้ย
ได้200,000
บ้าเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ
พอแล้ว
ไอสัตว์น้ำมาแน่เลย เชื่อดิ ปูปลากุ้งอ่ะ
พอแล้วมั้งโธ
น้ำเต้า
โธพอแล้วมั้ง
ตามกินเต็ม
สามดอกเลย
ตามเกมเลยนี้
ดีนะไม่ได้แทง
เอ้ย
โธพอแล้วมั้งโธ
เฮียละ
เฮีย
ไอ้โจเสียงหายไปไหนโจน้อง
พี่ตอนนี้ติดลบ20,000แล้วจากได้มา100,000ผมเล่นแบบ step แบบมันถูกยากไงเฮีย
แต่ถ้ามันถูกมันได้เยอะไงอุ้ยเงินเดือนกูล้านเกือบ2 ล้านอะ
ว่าปลามาว่ะ
ได้17หลังนะเดี๋ยวงั้นตอนไหนก็บอก
เขาเรียกว่าโต๊ดเขาเรียกว่าโต๊ด
เฮียปลาเยอะจัดอ่ะ
เฮีย
เดี๋ยวมันจะมีประชุม
เสือ
ไอ้โอ้ยเฮียปลาหน่อยเว้ยดอกปลา
นี่ไง
เฮ้ยปูพี่ถ้าปูมาผมรวยเลย
โอ้
ประชุมสุ่มบ้านเสร็จพี่จะประชุมเรื่องร้านต่อ
เสียแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เพราะว่ามันน่าจะครบทุกแก๊งอ่ะ
ไก่เสือไก่เสือพี่เชื่อผม
พี่
กูหมดละ
เอ๊ะไม่ใช่กูไก่ปลาไก่ปลา
ไก่เสือไก่
ทุ่มครึ่งเขาให้ไปแล้วนะ
ไอ้กูลงไก่กูลงไก่
ไก่เสือไก่เสือ
กูลงไก่แล้วไอ้สัตว์
พี่ลง step เดี๋ยวเมื่อไรจะรวยสอง step ไปเลย
ไอ้เหี้ยน้อง ไม่หมดแล้ววะ
อยากรวยปูเสือ
ไก่ลูกพ่อ
ปลามาหนึ่งไก่ลุ้นไก่ไก่ไก่
ไก่
โอ้โหเหี้ย
เสือเสือ
เสือป่ะโอ้โห
120,000
สวยสวยสวย
ถ้าเชื่อพี่เปรมรวยตายห่าไอ้เหี้ย
หมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
แล้วไอ้เหี้ยพี่เปรมเอาไหนดิ
เหลือแล้วเนี่ยเหี้ยเหลือแสนเดียว
เอาเสือหนึ่งปลาหนึ่งพอ
กุ้งปูกุ้งปูขออนุญาตแยกทาง
เฮ้ยยากกูเริ่มตกในพะวงตีนี้แล้ววะ
กูอยากได้เงินในภูอ่ะ
เริ่มตก
ทำไมจะได้วะพี่เงินในภู
สรุปมันแตกปะวะน้ำเต้าปูปลาคือแตกปะวะรู้วะ
เสือมาเลย
กุ้งมาเลย
ปูปูขอแค่ปูปู
แอนเอ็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 น
300,000ช่างไวเหลือเกินไอ้เหี้ยไปดีกว่า
เอ็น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 เอ้ยเฮียลงเลยต่อเดี๋ยววะ
โทนี่โทนี่
ครับ
ไก่100,000
เออผมลงไก่ผมว่าไก่ออกพี่
ไก่กับอะไร
แม่งร้องเลยอันเนี้ยขันแต่เช้าเลยอ่ะเชื่อดิ
ไก่ขันว่าตอนตีสี่เหรอ
ไก่ขันตอน2 ทุ่มเนี่ย
น้าเริ่มมืดน้าเริ่มมืด
เฮ้ยลงไก่มีไก่ลงเลย
ไก่แก มาไม่สุด
ไอสัตว์กุ้งอย่ามานะไอเหี้ยอย่างงี้
ไม่เป็นไร
ไม่น่าพูดอันนี้
แค่สองมือสุดท้ายแล้ว
กูยังบวกอยู่
เหี้ยกูยังเท่าทุนอยู่เลยเนี่ยว่าไก่มาอีกว่ะเจ้าพี่เปรมไม่รู้วันนี้จะเร็วไหน
ถูก
ผมว่าไก่ มันต้องมีงานย้ำว่ะ
พออะไรแล้วออกดีกว่าทุกคน
เอ้ากูลงไม่ทันกูจะลงไก่
เฮ้ยพี่ ตอนนี้ผมไปนะ
เฮ้ยขอแค่เสือ
ไก่อุ้ยไก่หน่อยลูกโอ้ยเหี้ย
น่าละมืด
พี่เคยขายยาอยู่บ้านในวอ
น่ามืดน่าละมืดน่าละมืด
ไม่จะไปขายอะพี่ว่าไง
ทำงานเถอะ
ก็หน่อยว่ามีคนขายยาเยอะไหม
ต่อได้ชีวิตกันอะไร
กูขาด5,000
ท้อแท้ครับ
เดี๋ยวมา
ขายยามันเยอะตลอดนะพี่ช่วงนี้มันเยอะทุกวันอ่ะ
พอแล้ว
จอน
เยอะทุกช่วงเวลา
เนี่ยไปไหนวะ
ครับ
โต๊ะคนรวยเล่นกัน
ออก
ทำไมพี่รวยจังแต่ว่าทำไมเงินเดือน
ออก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 
อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ออกออก
ขายยาทางแก๊งอ่ะยืนคนละจุด
ใจเย็นวางดิ
โคตรบ้า
ไม่เจอว่ะ
ปูแล้ว
จะไปจะปึ้งบัตรดำป่ะพี่ทางนั้นอ่ะ
แต่น่าทำนะผมบอกเลย
เนี่ยหาทางออกไม่เจอ
บ้าแน่ไอ้เหี้ย
ออกออกพอแล้ว
จุดไหนที่มันแบบว่าเกิดสามตัวอย่างเงี้ยสะพานเลน
พอแล้ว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 
สะพานแลนเขียวอ่ะ
คนเดียวสองคนก็เหลือ
พอแล้ว
สะพานคนนึงใต้สะพานคนนึงอ่ะแลนแดงอ่ะจบเลย
จุด10ก็คือเอากดออกเหรอ
คิดอะไรมาก
เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เฮีย พี่เป็นไงบ้างวะไอ้พวกไอ้นั่นใหม่อ่ะพี่พนันใหม่อ่ะมันป้าปูป่ารวยปะ
ถ้าสมมติถ้าเล่นจริงๆเล่นแบบเล่นแบบว่าเล่นไม่ต้องเยอะอะก็รวยนะ
มีพนันใหม่มา
เหรอ
จริงมากตั้งแต่อัพ2.0มาไม่ได้เข้าเลยคาสิโนตั้งแต่เปลี่ยน
เออพี่ผมยังไม่เคยเข้าเลย
ไม่ได้เข้างั้นพี่มันไม่ได้อยู่หน้าตู้แล้วไง
เข้าแล้วเดี๋ยวติด
ถ้าเกิดลองให้มันอยู่หน้าเลเวล2.0ดิผมว่าเข้ากันเละอ่ะ
เราไปต่อ
อันนี้มันอยู่แบบแลนด์แชมพูอะไรเงี้ย
พี่ตามผมเหลือ39,000แล้ว
ปั่นปั่นปั่น
อันมาอีกแล้วยี่สัน